วันนี้หลายๆจังหวัดทั่วประเทศได้เห็นประชาชนใส่เสื้อสีเหลืองเพื่อแสดงออกถึงสัญลักษณ์ในการปกป้องสถาบันและระบุว่าทางเจ้าหน้าที่และรัฐบาลก็ควรที่จะดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่แสดงออกในลักษณะละเมิดสถาบันค่ะ
กลุ่มคนรักสถาบันและนายสุวิทย์ทองประเสริฐอดีตพระพุทธอิสระมาร่วมรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีบริเวณหน้าประตูวิเศษชัยศรีและหน้าลานพระบรมรูปทรงม้ารัชกาลที่ห้าพร้อมเชิญชวนคนไทยสวมเสื้อหลากสี อดีตพุทธอิสระย้ำว่าที่เชิญชวนกลุ่มคนรักสถาบันออกมาร่วมรับเสด็จวันนี้ต้องการแสดงความจงรักภักดีไม่เห็นด้วยที่สังคมเกิดความขัดแย้งใช้ความรุนแรงทำให้นิ่งเฉยไม่ได้จึงออกมาปกป้องเพราะมีการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องจึงต้องการส่งสัญญาณไปถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้สำนึกกตัญญูต่อสถาบัน ขณะที่บรรยากาศช่วงเช้าบริเวณพระบรมราชานุสรณ์รัชกาลที่ห้าที่พระลานพระราชวังดุสิตกลุ่มพลังอาชีวะปกป้องสถาบันและราชบัลลังก์รวมถึงกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันรวมตัวกันใส่เสื้อสีเหลืองและร่วมวางพวงมาลาเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตครบรอบหนึ่งร้อยสิบปีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบสาม ตุลาคมและอ่านแถลงการจุดยืนปกป้องสถาบันอ้างอิงการเคลื่อนไหวชุมนุมทางการเมืองสุ่มเสี่ยงกระทบต่อความมั่นคงหวังผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยผู้ไม่หวังดีทั้งในและนอกประเทศจึงย้ำในจุดยืนที่จะปกป้องสถาบันและระบอบการปกครองเรียกร้องให้ยุติการกระทำที่เป็นการก้าวล่วงสนับสนุนการเคลื่อนไหวตามสิทธิเสรีภาพที่ไม่ก้าวล่วงสถาบันพร้อมให้คำมั่นว่ากลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันจะไม่ทำร้ายคนไทยกันเองขณะเดียวกันยังมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มปกป้องสถาบันในหลายจังหวัดภาคอีสานทั้งที่จังหวัดนครราชสีมากำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอห้วยแถลงรวมตัวกันแสดงจุดยืนและเชิญชวนประชาชนออกมาแสดงสัญลักษณ์ปกป้องสถาบัน เช่นเดียวกับที่จังหวัดบุรีรัมย์ข้าราชการภาคธุรกิจและประชาชนในอำเภอหนองกี่ร่วมกันอ่านแถลงการปกป้องและเทิดทูนสถาบันส่วนที่จังหวัดมหาสารคามจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อแสดงความจงรักภักดีส่วนในภาคใต้ทั้งที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชชุมชนบ้านมอนและชาวป่าตองจังหวัดภูเก็ตสวมใส่เสื้อเหลืองร่วมแสดงพลังปกป้องสถาบันและเรียกร้องให้ยุติพฤติกรรมอันเป็นการละเมิดสถาบัน ไม่แตกต่างกับจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือหลายจังหวัดทั้งที่จังหวัดแพร่พิษณุโลกและจังหวัดตากที่ประชาชนรวมตัวกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองร่วมกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการปฏิรูปสถาบัน